เพื่อนๆก็สงสัยกันไหมครับว่าหากเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วยไหมวันนี้ Motofiix มีคำตอบ ซึ่งกรองน้ำมันเครื่องนะครับมีหน้าที่ดักจับสิ่งสกปรกนะครับพวกเศษฝุ่นเศษดินเศษหินนะครับเวลาเราขับรถไปเนี่ยเศษพวกนี้ก็จะเข้าไปในเครื่องยนต์หากว่าเราไม่เปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับผมก็จะทำให้เศษพวกนี้เข้าไปอุดตันในตัวกรองนะครับผมและทำให้กรองตันในที่สุด ซึ่งก็จะทำให้ตัวน้ำมันเครื่องนะครับผมไม่สามารถไหลผ่านกรองเข้าไปได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทางที่ดีที่สุดเมื่อเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งควรเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องทุกครั้งครับผมซึ่งนอกจากจะเพิ่มประสิทธิภาพการดักจับสิ่งสกปรกให้ดีขึ้นแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานของน้ำมันเครื่องเนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นด้วยครับเครื่องยนต์สะอาดหมดจดแน่นอนและในกรณีที่ต้องเพิ่มเติมน้ำยา flushing ลงไปก็ควรจะต้องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วยเช่นกันดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูรอบการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของรถด้วยนะครับและรถของใครที่ใกล้ถึงรอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับก็อย่าลืมเอาใจใส่รถของคุณกันด้วยนะครับและเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทั้งทีเนี่ยเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องไปด้วยก็จะดีมากยิ่งขึ้นครับเพิ่มเงินอีกหลักร้อยเท่านั้นเครื่องยนต์ของคุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ไม่รู้ว่าจะไปเปลี่ยนที่ไหน Motofiix ยินดีให้บริการมีน้ำมันเครื่องให้คุณเลือกมากมายหลายแบรนด์หลายเกรดพร้อมกับกรองน้ำมันเครื่องเราก็มีจำหน่ายเช่นกันพูดง่ายๆว่ามาครบจบที่เดียวตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด3สาขาไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัยสาย14และซอยสุขุมวิท71หรือสำหรับใครที่ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ